สวัสดีครับคนไทยกับผมลุงอ้อนหัวใจดินและ line thai roaming เช่นเคยครับคอนเทนต์ที่จะพาทุกคนมาบันทึกเรื่องราวในยุครัตนโกสินทร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆสถานที่วัฒนธรรมบุคคล สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับที่ยังมีให้เห็นและสำคัญสำคัญและน่าสนใจในยุครัตนโกสินทร์ผมก็จะมาบันทึกเรื่องราวให้ทุกคนได้เป็น ข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ทำคลิปนี้ ก็อีกไม่นานก็ใกล้สิ้นปีแล้วครับใกล้จะหมดปี 2567 แล้วนะครับที่จะเข้าสู่ในปี 2568 นี่ว่าในปีหนึ่งเนี่ยมันก็ผ่านไปไวมากนะครับวันเวลามันผ่านไปไวป๊บแป๊บก็เข้าอีกปีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องราวที่ทำมาทั้งปีผมก็ ไล่เรียงไปทำให้ทุกๆคนได้ชมกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับก็คือสวนวชิรเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนั่นเองครับ ที่ผมมาเดินครั้งนี้ก็คือมาเดินออกกำลังแล้วก็เดินพักผ่อนด้วยนะครับ เพื่อจะ ชำระ จิตใจ แล้วก็อารมณ์ที่หน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่ในเมืองกรุงที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายบางทีเรามีเรื่องคิดมากมายอะไรก็มาพักผ่อนสักนิดหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งผมจะพาทุกคนมาดู สวน ทุ่งทานตะวันนะครับที่ สวนรถไฟเขาจัดทุกๆปีนะครับในทุกสิ้นปีเนี่ยเขาก็จะจัดให้กับ คนที่อยู่ในกรุงเทพได้ดูเป็นทุ่งทานตะวัน ชนิดหนึ่งนะครับก็มีเยอะพอสมควร เรียกว่าคนกรุงก็ไม่ต้องเสียเวลาไป ถึง ต่างจังหวัดไม่ต้องไปถึงสระบุรีครับก็มาดูที่สวนรถไฟก็ได้ ก็จะมีตั้งแต่พฤศจิกาไปจนถึงมกรานะครับ ผมมาตอนนี้ก็จะพาทุกคนมาดูแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงส่งท้ายปีกัน สักครั้งหนึ่งด้วยนะครับก็นึกด้วยว่าจะทำเรื่องอะไรต่อไปในปีหน้าเอาครับเดี๋ยวไปดูทุ่งทานตะวันด้วยกันครับ วันเวลาผ่านไปไวจริงๆเลยนะครับ ปีปีหนึ่งแป๊บเดียวเอง คลิปนี้ผมเลยพาตัวเองมาเดินเล่นพักผ่อนในสวนสาธารณะ พร้อมดูทุ่งทานตะวันที่กรุงเทพมหานครเขาจัดไว้ให้คนเมืองมาชมมาถ่ายรูปกันทุกสิ้นปีครับ โดยใช้พื้นที่ของสวนวชิรเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟนี่เอง สวนรถไฟเดิมทีเป็นสนามกอล์ฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต่อมาในสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีมติให้สร้างสวนสาธารณะขึ้นในส่วนของพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังของประชาชนทั่วไปและประชาชนในย่านใกล้เคียง โดยได้รับพระราชทานชื่อสวนวชิระเบญจทัศน์จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศในพระราชสถานะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2545 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพพระชนมายุครบ 50 พรรษา พื้นที่ที่ใช้ปลูกต้นทานตะวันที่สวนรถไฟมีประมาณ 10 ไร่นะครับ ปลูกต้นทานตะวันไว้หลายพันต้น ทางกรุงเทพมหานครได้จัดทุ่งทานตะวันมา 3 ปีแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นดอกไม้ชนิดอื่นๆ ต้นทานตะวันที่กรุงเทพมหานครนำมาปลูกนั้นเป็นพันธุ์ที่ไม่สูงนัก ดอกมีขนาดไม่ใหญ่มาก ที่สำคัญคือเกสรดอกเมื่อโดนแล้วจะไม่คันครับ ในปีพุทธศักราช 2567 นี้ มีการแต่งพื้นที่โดยเพิ่มซุ้มไม้สีขาวทำเป็นกรอบให้ยืนถ่ายรูป พร้อมกับมีสเต็ปสูงให้ขึ้นไปถ่ายรูปมุมสูงได้นะครับ เป็นความสวยงามรับฤดูหนาวที่ทางกรุงเทพมหานครจัดให้กับผู้ที่ไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัด เอาละครับและนี่ก็คือบรรยากาศของทุ่งทานตะวันที่สวนรถไฟหรือสวนวชิรเบญจทัศน์ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็คนที่อยู่กรุงเทพก็ไม่ต้องไปถึงสระบุรีหรือไปดูที่ต่างจังหวัดก็มาที่สวนรถไฟได้ เขาจะจัดทุกๆปลายปีนะครับ ทุกๆเกือบสิ้นปีเนี่ยเขาจะจัดอย่างนี้นะครับ ผมก็พามาชมให้เห็นบรรยากาศธรรมชาติของทุ่งทานตะวันก่อนจะ สิ้นปีใหม่ 2567 นะครับเอาละครับก็ถือว่าขอบคุณที่ดูมาจนจบในคลิปนี้ครับเป็นคลิปง่ายๆสบายๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับคนไทย